พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมด้านการศึกษา ได้พระราชทานพระบรมราโชบายว่าการศึกษาจะต้องสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะ4ประการ ได้แก่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย ทั้งหมดนี้เป็นแนวทางในการพัฒนาเยาวชนให้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของประเทศชาติ นับแต่ครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินที่มีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จัดตั้งเป็นมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือมทส.พระราชทานทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนไทยที่มีฐานะยากจน แต่มีความประพฤติดี มีคุณธรรม ให้ได้รับการศึกษาที่มั่นคงต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี นอกจากนี้ยังได้พระราชทานความช่วยเหลือ ทางด้านชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพอนามัยควบคู่ไปด้วย ปัจจุบันมีนักเรียนทุนพระราชทานรวมทั้งสิ้น 1,764 คน และทรงสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ วชิราวุธวิทยาลัย และโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์อย่างต่อเนื่อง ให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริ สำหรับการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ได้พระราชทานปริญญาบัตรและพระบรมราโชวาทให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมทั้งผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาของทหารและตำรวจ นอกจากนี้ ด้านการศึกษาทางไกล ได้ส่งสืบสานรักษาและต่อยอด การดำเนินงานของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้เยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พัฒนาระบบการผลิตและการออกอากาศ ให้ผู้เรียนเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการศาสนานั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก ทรงอุปถัมภ์และส่งเสริมทุกศาสนาในประเทศไทย ทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ระหว่างทรงผนวด ทรงศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ทรงถึงพร้อมในการเป็นพุทธมามกะ และในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 ได้มีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก ทรงสืบทอดประเพณีทางพระพุทธศาสนา โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา ทรงสถาปนาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระราชอุปัธยาจารย์ และสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระราชกรรมวาจาจารย์ ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า โดยมีพระราชหฤทัยระลึกถึงพระคุณูปการที่มีต่อพระองค์
ประกาศ สถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
และพุทธศาสนจักร ทรงสถาปนาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัมพรอัมพโร ผู้มีพระจริยวัตรเรียบง่าย สมถะ เคร่งในพระธรรมวินัย ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ซึ่งกตัญญูกตเวทิตาธรรม ทรงพระอนุสรณ์ถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ที่ทรงวางฐานรากอันมั่นคง สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชาติบ้านเมืองเป็นอเนกอนันต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระมหากรุณาต่อพสกนิกรชาวไทยมุสลิมมาโดยตลอด ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในศาสนพิธีและโอกาสสำคัญของชาวไทยมุสลิมอย่างสม่ำเสมอ อาทิงานเมาลิดกลางที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงศาสดามูฮัมหมัด พิธีพระราชทานรางวัลแก่กรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่าม และโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้ พิธีพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ระดับภาคใต้และระดับประเทศ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างราชอาณาจักรไทย และพระศาสนจักรโรมันคาทอลิก มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจวบจนปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกทรงรับสมเด็จพระสันตะปาปา ประมุขแห่งนครรัฐวาติกันอย่างสมพระเกียรติ ด้วยพระราชจริยวัตรที่งดงาม แสดงถึงความสัมพันธ์อันดี เป็นที่ประจักษ์แก่คริสตศาสนิกชน และพสกนิกรทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ทรงส่งเสริมศาสนาทั้งปวงในประเทศ พสกนิกรใต้ร่มพระบารมีจึงอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา งานอีกด้านหนึ่งที่ทรงให้ความสำคัญ คืองานด้านสาธารณสุข ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และพระราชทานพระราชดำริ จัดตั้งโครงการเพื่อส่งเสริมสุขภาพของพสกนิกร โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ดังที่ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 รวมทั้งสิ้น 21 แห่งทั่วประเทศ ทรงห่วงใยผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ โดยพระราชทานแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นระบบ ให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง ซึ่งก็เป็นพลเมืองส่วนหนึ่งของสังคม ทรงเล็งเห็นว่าสถานพยาบาลหลายแห่งยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ จึงพระราชทานเงินทั้งหมดที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เมื่อครั้งงานพระราชพิธีพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แก่สถานพยาบาล 27 แห่ง เป็นเงินกว่า 2,400 ล้านบาท สำหรับจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้น และส่งผลกระทบไปทั่วโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายกรัฐมนตรีและคณะบุคคลที่เกี่ยวข้อง เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัส เพื่อพระราชทานกำลังใจและแนวทางปฏิบัติในการแก้ไขสถานการณ์ ทั้งยังได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์และเวชภัณฑ์ อาทิ เครื่องช่วยหายใจ ชุดป้องกันการติดเชื้อ รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทุรกันดาร และห้องตรวจหาเชื้อ ให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ ตลอดจนพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย พร้อมระบบสารสนเทศ เพื่อรับมือกับโรคโควิด -19 ด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด การส่งเสริมการศึกษา ทำนุบำรุงศาสนา และพัฒนาสาธารณสุข เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร